สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะ เราอยู่กันกับคลิปความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ในหัวข้อคนที่ชาวธาตุดินนะคะกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ แล้วก็แนวโน้มของความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะ ชาวธาตุดินนะคะ ช่วงนี้มนไม่สบายนิดนึงนะคะ ก็อาจจะทำคลิปออกมาช้านิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ มีไพ่ Release นะคะ Queen of Fire นะคะ แล้วก็ 3 ถ้วยนะ ต้องบอกว่าชาวธาตุดินในช่วงนี้นะคะ พลังงานของตัวคุณเนี่ยอาจจะกำลังเรียกได้ว่า เหมือนเจอกับหนทางอะไรบางอย่าง แล้วรู้สึกว่ากำลังจะปลดปล่อย กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ ตัวเองอะค่ะมีความอิสระ มากขึ้น ทั้งอิสระในเรื่องของความคิด อิสระในเรื่องของการกระทำนะคะ เรารู้สึกว่ามันกำลังจะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่าน การได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง ออกไปนะคะ จากความปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังมานานนะ คุณจะมีการจบกับอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุดินแล้วก็ น่าจะมีเป้าหมายเนาะเกี่ยวกับในเรื่องราวของการงาน ที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือบางคนมี passion กับสิ่งที่ชอบงานอดิเรกอะไรแล้วรู้สึกว่าคุณจะทำมันให้สำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่มุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะ แล้วก็ เห็นถึงความกล้าตัดสินใจของชาวธาตุดินด้วย ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆคนในช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีการออกไปพบปะเพื่อนฝูงมากขึ้น มีสังคมใหม่ๆ หรือว่าได้เจอกับสังคมกลุ่มเพื่อนต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันมีเกณฑ์ในการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างด้วยนะ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์กับคนรอบตัวคุณค่อนข้างโอเคนะคะ หลายคนในที่นี้ก็อาจจะเจอ ใครบางคนเนาะจากการที่เราได้ connection จากเพื่อน หรือว่าการที่เราออกไปงานสังสรรค์ต่างๆอะนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวธาตุดินนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะ คนที่ชาวธาตุดินนึกถึงอยู่นะคะ มีไพ่ Two of Earth ขึ้นมานะคะ 2 เหรียญ ไพ่ Ace of Air นะคะ 1 ดาบ มันขออีก 1 ใบนะ มีไพ่ 3 ไม้เท้านะคะ ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินนะ เหมือนกับเขาก็กำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ หรือว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่กำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ รอคอยเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่จะได้มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นหลังจากนี้ ถ้าตอนนี้ยังเอ๊ะยังไงดี จะไปในทิศทางไหนต่อนะคะ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้น เพราะมันมีในส่วนของการที่เราอาจจะ ได้ปรับตัวเข้าหากัน หรือว่าเห็นเป้าหมายของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เห็น goal เห็น vision เห็นทัศนคติของเขามองแนวทางกันไปในอนาคตว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายในชีวิตยังไง แล้วเราสามารถที่จะ อยู่กันไปหรือว่าต่อยอดกันไปในระยะยาวได้ไหม สามารถที่จะเดินไปต่อด้วยกันได้ไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการที่คุณอาจจะได้มีการปรับตัว ปรับสมดุลต่างๆนะคะ เรามองว่าเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตก็สำคัญนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมามันค่อนข้าง การเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตแต่ละเรื่องที่ผ่านมามันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นัก ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำมันได้ดีขึ้นนะคะ อาจจะวางในเรื่องของการเงินการงานมาก่อนแล้วความรักตามมา หรือว่าอาจจะ เอาความรักไว้ในลำดับ กลางๆเนาะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะโฟกัสไปที่ความรักค่อนข้างมากเลย อาจจะทำให้หลายๆอย่างในชีวิตมันไม่สมดุลนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็มาดูว่าเขาจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ ให้ชาวธาตุดินได้รับได้รู้นะ มีไพ่ Queen of Air นะคะ ขึ้นมานะคะ ราชินีถือดาบนะคะ อัศวินถือเหรียญ Knight of Earth เนาะ แล้วก็ The Lovers ค่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยังไงก็รู้สึกได้ว่าชาวธาตุดินยังไงคุณก็รู้แหละว่าเขารู้สึกยังไง เดี๋ยวเขาก็จะมีการแสดงออกมาค่ะ ซึ่งเรามองว่าค่อนข้างชัดด้วยนะ ราชินีถือดาบนะคะ เป็นอะไรที่คุณ อาจจะก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าคาดเดาได้ไหม แต่ตอนนี้มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นว่าต่างคนก็ต่างวาง position ให้เป็น choice เป็นทางเลือกเป็นโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ให้กันทั้งคู่นะคะ รู้สึกว่ามันจะมีการพัฒนาต่อยอดกันได้ ซึ่งตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจัดการแก้ไขปัญหาหรือว่าวางแผนในชีวิตต่างๆ ให้มันอยู่ในจุดที่โอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุดินนะ เดี๋ยวขอดูแนวโน้มของความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ระหว่างชาวธาตุดินกับคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย ยังไงคะ มีไพ่ The World ขึ้นมานะคะ มีการพลังงานของการ Celebrate ด้วย มีอะไรคะ 8 ดาบนะคะ มนมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีในจุดที่คุณรู้สึกว่าโอเคแหละ พึงพอใจ เป็นอะไรที่สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง อาจจะได้มีการคุยกันมากขึ้น ได้ขยับความสัมพันธ์ให้มันใกล้ชิดกันมากขึ้น หรือว่ารู้จักตัวตนกันมากขึ้น แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนก็จะได้มีช่วงเวลาที่มีพื้นที่ส่วนตัว หรือว่ามีช่วงที่หยุดพัก หยุด healing เยียวยาตัวเองให้มีความแข็งแรงค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เดินหน้าไปแบบ ไม่มีใครรั้งใคร อันนี้จะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะได้หยุดมาดูแลหัวจิตหัวใจตัวเองด้วยนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้หยุดไปขนาดนั้น แต่เรามองว่ามันมีช่วงที่เราพอสแล้วมีช่วงที่เรารู้สึกว่า บางครั้งเราก็ต้องกลับมารักษาตัวเองบ้าง หรือว่าโฟกัสที่ตัวเองบ้างนะคะ ในการเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้นะ ทีนี้เนี่ยอาจจะเกิดเพราะความสับสนหรือว่า condition เงื่อนไขอะไรบางอย่างที่มันมีอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะเดินต่อไปแบบว่าอย่างรวดเร็วเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ขอบทสรุป outcome ให้หน่อยนะสำหรับคนคนนี้นะคะที่คุณนึกถึงอยู่นะ มีไพ่ Queen of Water นะคะ ราชินีถือถ้วยค่ะ ไพ่ Ego มนขออีกหนึ่งใบนะคะ มีไพ่ The Hermit นะคะ ซึ่งเรามองว่ายังไงก็มี space นะ ระหว่างความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาโฟกัสกับเรื่องราวของตัวเอง โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองมีความสนใจ หรือให้เวลาในการฟื้นฟูเยียวยาตัวเอง ตลอดในระยะทางในการก้าวไปกับความสัมพันธ์นี้เนี่ยเรามองว่าความสัมพันธ์นี้ก็ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีในเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง มีการเลี้ยงดู มีการอบรมมาที่แตกต่างกัน มันเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับตัวเขา แล้วก็ตัวคุณในระยะที่พอเหมาะด้วยเนาะ มีไพ่ ราชินีถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยมนมองว่าความรักก็ยังมีอยู่นั่นแหละ ความรู้สึกดีๆ น้ำจิตน้ำใจ การช่วยเหลือ การแบ่งปัน ในบางสถานการณ์เท่านั้นแหละที่คุณจะรู้สึกว่าโอเคเราแยกย้ายทำธุระส่วนตัว ทำภารกิจส่วนตัวให้มันเรียบร้อย ให้มันเสร็จ แล้วถ้าเรามีเวลาก็ค่อยมาเติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ได้นะคะ ในความสัมพันธ์รูปแบบนี้นะ โอเค เรามาดูเป็นคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวธาตุดินนะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ มีไพ่8ไม้เท้านะคะ เป็นในเรื่องของการ ได้รับข่าวคราวนะคะ ได้รับการติดต่อสื่อสาร The Emperor ขึ้นมานะคะ 10 ถ้วยคำแนะนำจากไพ่ชาวธาตุดินมีไพ่ 6 เหรียญนะคะ ก็แนะนำแบบนี้แล้วกันนะ ชาวธาตุดินเนี่ยเรารู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มันค่อนข้างให้ feeling ของความอบอุ่น ให้ความรู้สึกการเป็นครอบครัว อยากให้คุณมีพลังงานแบบนี้ keep ไว้เก็บไว้นะคะ แล้วก็การที่เราจะควบคุม control ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องอยู่ในจุดที่โอเค อยู่ในจุดที่มันไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดจนเกินไป การให้การรับมันอาจจะต้องปรับให้มีความสมดุลกันนะคะ 6 เหรียญขึ้นมาเนาะ แล้วก็การติดต่อสื่อสารการ connection ต่างๆ ก็อาจจะยังต้องมีกันเรื่อยๆ แต่ว่าอยู่ในจุดที่พอเหมาะพอควรไม่ทำให้คนรู้สึกว่าถูกควบคุมหรือ control จนมากเกินไปนะคะ ซึ่งเรามองว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้รับการติดต่อสื่อสารที่คุณรู้สึกว่ารอคอยอยู่นั่นแหละนะ โอเค มาดูคำแนะนำเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมให้ชาวธาตุดินหน่อยค่ะ มีไพ่ The World ขึ้นมานะคะสำหรับเมื่อกี้ก็ขึ้นมานะจ๊ะ มีไพ่5ดาบ หมุนขอเพิ่ม1ใบค่ะ 8 เหรียญนะคะ แล้วก็ 10 ดาบนะคะ ช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้หรือว่าหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์อะไรในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันหนักมันหน่วงนะคะ คำแนะนำจากไพ่อาจจะบอกไว้เลยว่าบางสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดหรือว่าที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเครียดวิตกกังวลหรือว่าหนักหน่วงกับความรู้สึกมากๆนะคะ อาจจะถึงจุดที่เราต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระบ้าง แล้วก็เรียกว่ามันต้องทุกๆความสัมพันธ์หรือว่าทุกๆในการเรียนรู้การทำความรู้จักอะมันต้องใช้ระยะเวลานะคะ ใช้ความอดทนแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่รีบเร่งเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันนะคะ ว่าจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะ ได้แก่ชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎ ชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภ ชาวราศีกรกฎซ้ำนะ มา ราศีกุมนะคะ โอเค หรือลัคนาราศีกุมนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับความรักดีๆนะคะ ที่เหมาะสมสำหรับคุณนะ ก็ไม่ว่าจะมีเป้าหมายในเรื่องราวของความรัก การเงิน การงานยังไงนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณตั้งใจเนาะ แล้วก็ ขอให้มีพลังงานดีๆนะคะ เก็บเอาแต่พลังงานดีๆของคลิปนี้ไปนะคะ บางอย่างถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ ก็รับฟังเป็นความบันเทิงไปนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ